ชุดนี้ถ้าข้างนอก อ่า เดี๋ยวผมประเมินอย่างนี้ ถ้าข้างนอกมันแบบโดนแมลงเล่น แล้วใบไม่เหลือเลย เขาจะเอาไว้ตรงนี้ช่วย
เออ
แต่ตรงนี้เนื่องจากเต็มอยู่แล้ว <laughs> ใบข้างนอกเต็มตรงนี้เขาไม่ไว้ครับ
อย่างนี้ลองเอาเอาออกได้นะ
ตัวนี้เอาออกเลยครับใช่ครับ
อ่า
มันมันประเมินอยู่สองแบบ อย่างบางต้นสมมุติว่าเขาโทรมเนาะโดนแบบแมลงเล่นข้างนอกเงี้ย แล้วแสงมันส่องมาข้างในไม่ได้เลย อ่า ส่องส่องมาข้างในอย่างเดียว เขาก็จะตัวนี้ไว้ช่วยก่อน
อ๋อ
แต่ตัวนี้ใบข้างนอกมันเต็ม <laughs> อย่างเงี้ยเขาจะไม่ไว้เลยครับ อันนี้ก็จะ
เอาออกได้
เล็มไปเลยว่างก็เล็มเลยครับ เพื่อให้มันดึงไปเลี้ยงนู่นเลย
อ่า
อ่า ดึงไปเลี้ยงปลายอย่างเดียวเลย
กันยามันจะจะเนี่ย
เนี่ยครับ ชุดนี้เคลียร์ได้เลย
ตาเดียวกันที่จะออกดอกอะ
เออ
ตาเดียวกันครับ
แล้วแล้วชุดนี้ส่วนใหญ่ใบใหญ่ๆมาก
เออ
<laughs> มันเหมือนว่าหนึ่งคือดักกินอย่างเดียว แต่ว่าพอไม่โดนแสงเขาก็ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาถ้าใบข้างนอกเต็มแบบนี้เขาก็จะเคลียร์ครับ เคลียร์เรื่อยๆเลย
เอาเลี้ยงเลี้ยงใบนอกอย่างเดียว
อ่า เลี้ยงใบนอกเพื่อให้มันไหลไปอย่างเดียว ยกเว้นแต่ที่นี่ไม่มีต้นโทรมนี่ต้นที่แบบบางที่แบบโดนโดนลุมหมดเลยเป็นไม้กวาดทั้งต้นอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะไว้ไว้ก่อนเพื่อให้ช่วยดึง อืม โอเคเลยเนี่ยเนี่ยแต่งโป่งมากนะเนี่ย แต่งโป่งครับ เนี่ย ผมไม่ดูเนี่ย แสงส่องถึงแสงถึงต้นหมดเลยเนี่ย อย่างเงี้ยคือ เลยบอกว่าบางคนถ้าแต่งทึบเนี่ย โรคตามต้นเนี่ย หมดเงินมากกว่าปุ๋ยอีกนะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอายานู่นเอายานี่มาใส่ เดี๋ยวจะต้องรักษาแต่เนี่ยเนี่ยนี่คือโปร่งแล้วกิ่งใหญ่ด้วยครับ ไว้จำนวนไม่เยอะเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าไว้เนี่ยฉัตรหนึ่งที่เคยบอกว่าสักสี่กิ่งเนี่ยโอ้โหเนี่ยใหญ่ปึ๊กเลยครับ แต่ตรงนี้ถ้าเราจะทำกิ่งเพิ่มเราสามารถฉีดได้นะครับ ฉีดฉีดตามตาเนี่ยทำกิ่งเพิ่มได้
กล่องสีเขียวๆน่ะมันจะขึ้น
อ่า เนี่ยอย่างอย่างต้นอย่างเงี้ยครับ ต้นอย่างเงี้ย สามารถทำกิ่งฝั่งนี้เพิ่มได้นะครับพี่ปรีชา นี่นี่นี่